วันนี้พี่เปอร์มารีวิวไม้ Li-Ning Turbo Charging MARSHAL นะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ Turbo Charging พอเราลองแล้วเนาะเป็นยังไงบ้าง ไม่แน่ใจว่าจะตีได้หรือเปล่าหรือแรงยังไม่ถึงนะครับแรงข้อมือยังไม่ดีเนี่ยเราก็มีรวมคลิปนะครับไม้ตีง่ายอยู่นะครับ
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาไม้แบดไม่ว่าจะเป็นไม้แรกไม้สองหรือไม้สำรองนะคะ ยังนึกไม่ออกว่าจะเลือกยังไงดีก็อย่าลืม add ไลน์มาคุยกับเราที่แอป jongnow นะคะ เราจะมีทีมงานคอยตอบคำถามทุกท่านเลยค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้พี่เปอร์มารีวิวไม้ Li-Ning Turbo Charging MARSHAL นะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ Turbo Charging ซีรีส์เนี้ยก็เป็นซีรีส์ไม้สายสปีดเลยแรกๆของ Li-Ning นะ Turbo Charging ก็แต่ก่อนก็จะดังนะ ดังมาก ซีรีส์นี้ก็อย่างเช่นฟูไห่เฟงก็ใช้ใครหลายๆคนก็ใช้เนาะตัวเนี้ยที่มีไข่ยุ่นด้วยมั้งตอนนั้นหลายๆคนที่ใช้ Turbo Charging นะ อันนี้มันก็หายไปนานแล้วตอนนี้เขาก็มีมาตัวมีตัวกลางๆมาให้หายคิดถึงนะตัวนี้ Turbo Charging MARSHAL ก็สเปคเป็นตัวตัวรุ่นกลางแหละแต่ว่าใส่วัสดุที่คล้ายๆกับรุ่นท็อปเข้าไปเลย ก็เริ่มจากตัวในเฟรมเนาะเขาจะใส่ตัว เอช ดี เอฟ Shock Absorption มาให้ด้วยบนโฟมลดแรงสั่นสะเทือนนะ แล้วก็ตัวพวกวัสดุพวกคาร์บอนพวกนี้ก็จะเป็นเกรดที่มันกลางๆละเป็นเกรดที่แบบว่าเกือบเกือบเท่าพวก Harbortech หกพันเรียกว่าใกล้เคียงเลยแหละก้านนี่จริงๆแล้วสเปคเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไม้หัวเบาอันนี้จริงหัวเบาจริงไม้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นไม้ก้านอ่อนเลยนะตามสเปคเนี่ยแต่ว่าเวลาพี่ลองจริงแล้วเนี่ยมันมันก็ไม่อ่อนเท่าไหร่นะแม้แต่งอเนี่ย เราจับงอเองเนี่ยมันก็ไม่ได้อ่อนนะถ้าพี่คิดว่ามันมันมันกลางไปทางเกือบแข็งๆมากกว่านะอันนี้พี่คิดไม่เหมือนกับสเปคที่เขาเขาบอกมานะ พอเราลองแล้วเนาะเป็นยังไงบ้างลูกดาดเนี่ยก็คือก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดเด่นของไม้นี่อยู่แล้วลูกดาดนะหน้าไม้ไวดาดดาดดีดาดคล่องลูกพุ่งออกไปเร็วแรงดีตัวนี้นะครับก็ไม่แพ้ไม้สายสปีดหัวเบาตัวอื่นอะตัวเนี้ยลูกเซฟลูกเคลียร์ตัวเนี้ยถ้ามือใหม่นิดนึงเนี่ยพี่แนะนำว่าต้องออกแรงข้อมือหน่อยนะต้องมีข้อมือต้องมีแรงส่งหน่อยถ้าเกิดเราฟาดทั้งแขนอย่างเงี้ยฟาดไปทั้งแขนอย่างเงี้ยมันจะขาดแรงส่งเพราะว่าหัวมันมันเบามันไม่มีน้ำหนักเราต้องใช้ข้อมือช่วยสะบัด นะครับแล้วลูกก็จะพุ่งตัวนี้นะสำหรับการการการเซฟการเคลียร์นะครับแล้วก็ลูกตบก็ก็เช่นเดียวกันเลยก็คือถ้าเราใส่ข้อมือเข้าไปด้วยเนี่ยลูกมันจะพุ่งค่อนข้างมากก็เป็นธรรมดาของไม้สายสปีดหัวเบานะที่ต้องใช้ข้อมือข้อมือเร่งสปีดลูกเนาะแต่ถ้าใช้ข้อมือเร่งสปีดลูกเนี่ยก็คือก็เขาเรียกว่าใช้ได้เลยแหละความเร่งของลูกเนี่ยใช้ได้เลยนะครับความแรงก็ใช้ได้
สำหรับตัว Turbo Charging MARSHAL นะคะ ในมุมของสาวๆที่พวกเราได้ทดลองกันไปนะคะ ก็เป็นมือสมัครเล่นนะคะ เราได้ลองทั้งลูกดาด ลูกเซฟ ลูกบุก แล้วก็ลูกตัดไปนะคะ วันนี้แหวนก็ได้ลองกับพี่แตนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในเกมด้วยแล้วก็มาลองน็อกกันด้วยนะคะสำหรับในมุมมองพี่แตนก่อนอืมจากที่จับมาหลายๆไม้จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะอ่ะ feeling พอไม่รู้จักเทคโนโลยีตัวนี้เลยนะ ตีแล้วรู้สึกยังไง
เออพี่รู้สึกว่าตีลูกดาดตีง่าย ตีแล้วมันเลียดเน็ตตีสบาย
อืม
ตีได้เรื่อยๆ ลูกตบพี่ว่ามันดีนะ ถ้าสมมติว่าเราตีโดนจุดมันอะถ้าสมมุติว่าโดนผิดที่ผิดทางมันอะมันจะแก๊ก
อ่ามันจะไม่ค่อยพุ่ง
อ่ามันจะไม่ไปใช่
อ่าแต่ถ้าโดนเต็มๆก็จะไปอยู่
โอเคดีใช่
เป็นไงบ้างคะลูกตัด
ไม่ค่อยต่างจากไม้ที่ตัวเองใช้อยู่เท่าไหร่นะก็ดูเหมือนเหมือนกัน
อ่า ถ้าสมมุติว่าผู้หญิงที่จะตีไม้นี้ได้ พี่แตนคิดว่าต้องเป็นสไตล์การตีประมาณไหน หรือผู้ชายที่แบบตีประมาณไหนถึงจะแบบคลิกกับไม้ตัวนี้
ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงนะอาจจะเป็นแนะนำเป็นแบบคุมหน้าอยู่หน้าเพราะว่าลูกดาดอ่ะมันตีง่ายแล้วน่าจะยกไม้แล้วก็จิ้มได้ดีใช่
อ่าถ้าเป็นผู้หญิงก่อน อ่า อ่า โอเค อ่ะสำหรับในมุมมองของแหวนเนี่ยใกล้เคียงกันเนื่องจากเป็นสุภาพสตรีเหมือนกันนะคะ ลูกเซฟเนี่ยอาจจะต้องใช้ข้อมือจังหวะสุดท้ายอะเวลาเหวี่ยงไปแล้วสะบัดอะลูกมันถึงจะพุ่งนะคะ
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติเหวี่ยงไหล่อย่างเดียวรู้สึกว่ามันสู้ไม้ไม้สายบุกที่มีน้ำหนักหัวไม่ได้อาจจะสู้พวก
อืม
Atomic Black Knight ไม่ได้ในเรื่องของลูกเซฟเนาะด้วยความที่ก้านมันจะอ่อนกว่า Arc สิบเอ็ด Pro นิดนึงคือเวลาถ้าตีไปเรื่อยๆมันก็จะตีส สบายๆนะคะ
อืม
แล้วก็ลูกบุกเหมือนที่พี่แตนบอกเลยก็คือ ลูกมันพุ่งได้ดีนะ
อืม
ตอนตบมันมี speed คือแบบไม่คิดว่าลูกที่พี่แตนตกมามันจะแบบโหพุ่งเข้าหน้าขนาดนั้นอะทั้งๆที่ใส่แรงกับไม้อื่นๆก็ประมาณนี้
ใช่
แต่อันนี้จะมีความที่แบบเออมันพุ่งดีนะคะ ลูกบุก ลูกดาดให้คะแนนเนี่ยเต็มสิบเหมือนให้ประมาณแปด
ก็ประมาณแปดประมาณเก้าอะไรแบบนี้นะดะดะดะใช่มันดะสบายมาก
เก้าเลยนะโอ้ ลูกบุกเต็มสิบให้
แปดแปดถึงเก้ามันกันอืม
อ่าวันให้แปดวันให้แปดสำหรับผู้ชายที่กำลังถามว่าจะตีไม้นี้ได้หรือเปล่านะคะจริงๆก็จะมีรีวิวที่พี่เปอร์พูดไปแล้วเนาะแต่เหมือนว่า character ของไม้เนี้ยมันจะเหมาะกับคนที่ชอบเกมที่ตีเรื่อยๆอ่ะตีเรื่อยๆไม่ได้แบบบุกจ๋าหรือว่าแบบหน้าจ๋าคือเน้นเน้นวางเกมได้เน้นคุมทั่วคอร์ตได้
อืม อืม
ก็อาจจะเป็นสไตล์ของ
อืม
character ไอตัว Turbo Charging ตัวนี้ในมุมมองของเรานะคะ แล้วก็ตัวก้านที่เขาบอกว่ามันเป็นก้านค่อนอ่อนอะวันรู้สึกว่ามันเป็นก้านกลางๆนะ ไม่ได้อ่อนขนาดนั้น อันนี้ขึ้น เอ็น เจ พี ห้าสิบแปด มานะคะ ก็เด้งค่อนข้างดีเนาะลูกบุกก็ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกกระด้าง รู้สึกกระด้างไหมไม่กระด้างนะ
ไม่
ถ้าใครยังมีปัญหานะครับอยากอยากเล่นลูกเซฟให้ให้ได้ดีนะครับแล้วก็ออกแรงไม่มากทำยังไงนะครับก็ดูคลิปด้านล่างนี้เลยได้เลยนะครับที่เราสอนไว้นะครับก่อนจบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ